สวัสดีพี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมแนวทางจ้าสวัสดีทั้ง เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าด้วยเนาะจ้าสวัสดีพี่น้องเพื่อนๆทางหน้าช่องด้วยกันทุกคนทุกท่านที่ เข้ามาติดตามรับชมแนวทางและก็มาเป็นกำลังใจให้กับแอดจอยเนาะจ้าขอบคุณทุกการรับชมจ้าขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์ขอบคุณทุกๆกำลังใจจ้า มาพบกับแนวทางหุ้นนิเคอิรอบเช้ารอบบ่าย มื้อนี้วันศุกร์วันที่ยี่สิบหกเดือนหนึ่ง สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดมาพบกับแนวทางของแอดจอยจ้า ผลนิเคอิรอบเช้ารอบบ่ายของมื้อวานวันที่ยี่สิบห้า สำหรับวันที่ยี่สิบห้าแนวทางของเราผ่านไปเราจะต้องขอโทษขออภัยพี่น้อง เอฟ ซี ไปด้วยละกันเนาะจ้ารอบเช้าจ้าเก้ากับแปดวิ่งรูดพ้นออก สองหนึ่งอ่าสองศูนย์หนึ่งสี่เจ็ด สำหรับรอบบ่ายหกห้าวิ่งรูดผลของรอบบ่ายจะบนออก หกสี่เจ็ด ล่างออกเก้าเก้าสำหรับเด่นหกวิ่งรูดหกของเฮารอบบ่ายมาอยู่ลักร้อยเนาะจ้าหกสี่มาตัวเน้นเต็มเต็มอยู่ลักร้อยลักสิบตรงตรงเนาะจ้าหกขาดเจ็ดตัวเดียว สำหรับเก้าเก้าเด่นรอบเช้าเนาะจ้าเก้าเก้ามาออกรอบบ่ายเบิ้ลเนาะจ้า อ่ะฝากตามต่อละกันจ้ากับ นิเคอิมื้อนี้แนวทางของเฮาสีมาให้ตามสู่ลือบออันนี้ก็รอรุ่นอีกที่หนึ่งจ้า รับชมไว้เป็นแนวทางจ้าถ้ามักถ้าชอบปล่อยตามเนาะจ้าถ้าบ่มักบ่ชอบปล่อยผ่านได้เด้อจ้าแนวทางตัวเลขทุกตัวก็มีเข้ามีหลุดเนาะจ้าผิดพลาดประการใดก็ ขอโทษขออภัยพี่น้อง เอฟ ซี ไว้ด้วยละกันจ้าสำหรับนิเคอิรอบเช้ามื้อนี้เด่นอยู่ที่สามและสองวิ่งลูดจ้า สามมีสามหก สามเก้า แป๊บหนึ่งเด้อ สามเจ็ด สามหนึ่ง สามสี่ เด่นสองวิรุธสองจ้าจับคู่ สองเก้า สองสี่ สองหก สองเจ็ด สองศูนย์ สองสามจ้า สำหรับเด่นรอบบ่ายอยู่ที่สี่สามวิ่งลูดจ้าอ่าสำหรับนิเคอิของเฮามื้อนี้คือ สามส้นเนาะจ้า รอบเช้ากับรอบบ่ายเนาะ สี่ สามวิ่งรูดจ้ะแป๊บหนึ่งเด้อจะหูสึกแปลกๆเดี๋ยวออกมาใหม่เนาะจ้ะ ตามต่อละกันจ้า นึกว่า คำนวณแนวทางผิดก็เลย เบิ่งใหม่ สำหรับเด่นรอบบ่ายสี่สามวิ่งรูดพ้นของอ่า จับกูจ้าเด่นสี่วิ่งรูดสี่รอบบ่ายมีสี่หก สี่เก้า สี่หนึ่ง สี่สอง สี่ศูนย์ เด่นสามวิ่งรูดสามจับคู่สามเจ็ด สามหก สามเจ็ดสามหกสามเก้า สามหนึ่ง สามศูนย์ ตามด้วยสามสี่ อ่านี่คือรอบบ่ายจ้าเดี๋ยวมาเบิ่งตัวเด่นตัวเน้นกันก่อนเนาะจ้าเผื่อมีตัวหมักตัวชอบคือกันจ้า สำหรับสามศูนย์ถ้าหมักถ้าชอบมาเป็นผลของรอบเสาร์ได้เด้อจะอยู่รอบบ่าย บ่ายเขาเน้นอยู่ที่ สามหนึ่งสามเก้า สามหก เด่นสี่วิ่งรูดสี่เขาเน้นอยู่ที่ สี่หนึ่ง สี่สองเมื่อวานนี้ออกสี่เจ็ดทั้งเสาร์ทั้งบ่ายเนาะจ้ะ เมื่อนี้บริจับสี่เจ็ดอ่ะตัวเดิมตัดทิ้งไป สำหรับ รอบเช้าจะเขาเน้นอยู่ที่สองเจ็ดสองหก สองเก้า สามเจ็ด ตามด้วยสามหก แนวทางมื้อนี้รอบเช้ากับรอบบ่ายคือสามโซนสายเบิ้ลทามักสามสามติดไว้ได้เด้อจ้ะทั้งเช้าทั้งบ่ายเนาะจ้ะอ่ะมักตัวใดชอบตัวใดลองเปรียบเทียบพิจารณาอีกที่หนึ่งได้เนาะจ้ะมื้อนี้ขอให้มาตัวเน้นตัวจอละกันจ้ะสำหรับแนวทางนี้เคอีของเฮาจ้าขอให้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านที่เขามาติดตามรับชมแนวทางโชคดีกันทุกคนทุกท่านจ้าสำหรับพี่น้อง เอฟ ซี ที่เขามาติดตามใหม่ๆก็อย่าลืมกดติดตามและก็ กดกระดิ่งไว้รอเนาะจ้ะเพื่อจะได้บ่พลาดแนวทางต่อๆไปจ้าแอดจอยมีให้หลากหลายแนวทางจะบ่สิเป็นหุ้นนิเคหุ้นฮั่งเส็ง ลาวพัฒนาเจอกันทุกวันจันทร์พุธศุกร์จ้าแนวทางรัฐบาลไทยจ้าสำหรับคลิปนี้แอดจอยขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีจ้า